สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง กลยุทธ์การ swing trade ของคุณ Marios Stamatoudis นะครับที่เขาปั้นพอร์ตเนี่ยเขา swing trade นะ ปั้นพอร์ตโตถึง 291% นะฮะ 291.2% นะในการแข่งขัน US Investing Championship นะครับในปีเดียวนะ เขาทำได้อย่างไรครับ ผมได้ไอเดียมาจากเป็นบทความนะครับนี่ครับเป็นบทความที่ผมทำไว้ใน เซียวบล็อกนะฮะก็ ผมเอาไปโพสต์ไว้ที่เพจเซียวบุ๊กนะ สามารถที่จะไปดูได้นะฮะ คนนี้ผมว่ามี mindset ที่คือเขาไม่ได้มีผลงานระดับเทพถึงขั้นระดับ 1,000%นะ แต่ว่า ระดับ 290%ผมว่าน่าสนใจแล้วก็น่าศึกษา ที่สำคัญคือเฮ้ยมันตรงจริตผมว่าโดยเฉพาะ เรื่องของไอเนี้ย หรือว่า setup เขาครับ มันจะมี breakout กับ EP หรือว่า episodic pivot นะครับ เป็นการเปิด gap นะ หลังจากที่อะไรครับ ราคามันมี earning ที่เซอร์ไพรส์ตลาดครับ อาจจะเป็น earning ที่มันเรียกว่า สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์นะ มันจะเปิด gap แล้วพุ่งเลยครับ ไปต่อเลยนะ หุ้นอเมริกาเห็นเยอะมากนะ ส่วน parabolic short เนี่ยผมข้ามไปแล้วครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้นะ คือเงี้ยคุณมาริออสเนี่ยนะเขา ถ้าท่านสนใจเคล็ดลึก swing trade นะ ผมจะมีอยู่ 2 เล่มที่ตอนนี้ทำเป็นซีรีส์คือว่า เคล็ดลึก swing trade เป็นระบบแบบพี่แดนนะ ตอนนี้ก็มีขายที่แอปเมมาร์เก็ตล่าสุดนะ แล้วก็จะมีเนี่ย เคล็ดลึก swing trade ครับ ผมมี roadmap คือว่าผมอยากจะปั้นพอร์ตให้โตระดับ 100% ต่อปีนะ ดังนั้นผมจึงเปิดโหมดและการเรียนรู้ว่าคนที่เขาปั้นพอร์ตระดับ 100% ต่อปีเขาทำยังไง เขาคิดอะไร มีกลยุทธ์ยังไงบ้าง มีกิจวัตรยังไงบ้าง ผมจะเอามาทำเป็น เรียกว่าเป็น eBook ทำเป็นคลิปทำเป็นบทความให้คุณอ่านแล้วกัน เพราะว่าเป็นการที่เรียกว่า ปูพื้นฐานตัวเอง คือผมชอบคำหนึ่งที่ผมมาใช้บ่อยว่า ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จเหมือนคน ที่เป็นโมเดลแล้วนะ เป็น role model ต้นแบบเนี่ย เราต้องคิดให้ทำเหมือนเขาให้ได้ครับเนี่ยนี่เป็นหลักการที่ผมพยายามทำอยู่นะ คุณมาริออสเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นนัก day trade นะ แต่เขาก็เปลี่ยนมาเป็นนัก swing trade เพราะว่า swing trade นั้นมันเป็นกลยุทธ์ที่เป็นสไตล์ที่เรียกว่าเครียดน้อย เครียดน้อยกว่า day trade ครับ เราที่สำคัญคือว่า ถ้าทนรวยดีๆนะ กำไรระดับหู 5R 10R 20R เนี่ยเป็นไปได้ครับเนี่ย ดังนั้น เขาจึง ได้แรงบันดาลใจแล้วกัน จากเซียนที่เขาชื่นชอบบอกว่านะ ถ้าคุณอยากสำเร็จนะ คุณต้องศึกษาจากนักเทรดที่สำเร็จในอดีตครับ ใครครับที่เขาศึกษาคือพี่มาร์คโมเนวนี่ครับ วิลเลียมโอนิลแล้วก็อะไร คอลาเมกกี้ครับเนี่ย ทั้ง 3 คนเนี่ยเป็น the best ของวงการ swing trade ดังนั้น การศึกษาจากคนที่เป็น the best จึงสำคัญมากครับ เพราะว่าทำได้จริงแล้วก็ ถ้าคุณศึกษาอย่างถ่องแท้นะ คุณก็จะมีโอกาสที่จะ ทำได้เหมือนเขานะฮะ หน้าเทรดที่ว่าไปคือ break out ครับ เขาจะเน้นหุ้นโมเมนตัมสูงนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะ high tide flag นะ ดันขึ้นไปพุ่งแรงครับ มีเสาสูงๆ ก็ พักตัว volume ลดแล้วก็พุ่งขึ้นนะ break out พุ่งขึ้นนะ แล้วก็มี EP คืออะไรครับ ราคาเปิด gap เมื่อ earning ออกมาเซอร์ไพรส์ตลาด แล้วก็จะพุ่ง พุ่งต่อเนื่องครับ ผมเห็นหุ้นอเมริกาจำนวนมากเป็นอย่างนี้นะ ผมก็เพิ่งได้เหมือนกันนะ เนี่ยหน้าเทรดเขาใช้ครับเป็นแบบนี้นะ ไอ้ตัวเนี้ย EP เนี่ย episodic เนี่ยก็จะเป็น มีตัวเร่งนะ catalyze ครับ ก็จะเป็นลักษณะของการ มี Product ใหม่ก็ได้ CANSLIM นะ Product ใหม่หรือว่ามี earning ง่ายๆครับนะ catalyze ก็ทำให้เป็นเชื้อเพลิงกระตุ้นให้ราคาหุ้นนั้นพุ่งขึ้นไปรวดเร็วครับ เป็นเหมือนกับ เป็นการเปิดเกมของเจ้ามือวันนี้นะทำให้ราคาพุ่งไปแรงนะ routine น่าสนใจนะกิจวัตรประจำวันนี่เขาว่าเขาจะมีการ ช่วงก่อนตลาดเปิดนะ ตรวจสอบตำแหน่งที่เขามีอยู่เป็นยังไงครับ แล้วก็เช็คข่าวสาร แล้วก็สแกนหุ้นครับ สแกนหุ้นโดยเฉพาะ เน้นนะ หุ้นที่มีค่า relative strength สูงครับ beta สูงเป็นบวก beta เป็นบวกนะ แล้วก็ มีราคาบีบตัวทำกราฟทำเป็น list เอาไว้ครับ ราคาในฟอร์มตัวน่าสนใจก็ทำเป็น list เอาไว้แล้วก็สะสมตามนั้นก็ได้เช่นกันนะฮะ watch list นะครับ หุ้นน่าสนใจนะ จะเพิ่มลงไปใน bug list คือว่าเป็น list ที่เป็นเหมือนกับ watch list เราอะครับ มันจะมี list 1 2 3 4 ใช่ไหม list แรกเป็น list เกรด A เลยตรวจสอบทุกวันครับ ตามราคานะ ซึ่งแม้ว่าเขาจะไม่เทรดเขาก็ยังตามพวกนี้ดูครับ ตามหุ้นตามธรรมตลาด แล้วก็หุ้นมีโมเมนตัมสูง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า โอเคละบางทีอะ ตลาดดีแต่ว่าหุ้นที่มันไม่ใช่setup เขาสัญญาณซื้อไม่เกิดเขาก็รอนะฮะเขาไม่ได้เทรดทุกวันนะ แล้วก็bug list นะครับที่เขาเก็บไว้นั้นเขาจะมีการนะครับ หุ้น เขาจะมีการเรียกว่ารีวิวอ่ะบางทีอ่ะเอ้ยวันนี้เว้ย2-3วันก่อน ตัวนี้มีโมเมนตัมสูงเขาเก็บเข้า bug list แต่ว่า พอเวลาผ่านไปเช็คอีกทีตัวเนี้ยจบละราคาร่วงลงอย่างผมทำคือว่า ราคามันร่วงลง เรียกว่าเลยระดับ 50% ของจุดสูงสุดก็หนีไปจบรอบแล้วตัวเนี้ยบางตัวอ่ะ พักตัวสัก 20%ก็เฝ้าดูต่อครับ นี่เป็นลักษณะการบริหารจัดการ bug list นะ ถ้าตัวไหนผ่านเกณฑ์เนี่ยเขาจะย้ายไปที่ intraday ครับ เพื่อเตรียมการเฝ้า เข้าซื้อนะครับ แล้วก็มีการวาด trend line มีการแจ้งเตือนเลยตัวนี้สำคัญนะ bug list นะคือเป็นหุ้น เรียกว่าอยู่ใน list รอเข้าซื้อแล้วกัน ซึ่งมันจะมีหุ้นที่ เรียกว่าหลุดเกณฑ์ก็คัดทิ้งไป ตัวไหนที่มันเข้าเกณฑ์แล้วมันจ่อเนี่ยเหมือนกับรถไฟกำลังจะมาตรงเวลานะ รถไฟกำลังจะมาเนี่ยคุณก็ เฝ้าเลย หรือบางทีก็ตั้ง alert รอครับสำคัญเลยนะ เป็น routine กิจวัตรที่คุณสามารถเลียนแบบไปเลยนะแค่นี้เป็นนะใช้ตั้งเนี่ย ตั้ง alert ตรงนี้ก็ได้ครับบางทีนะบางทีเขาตั้ง alert นี่เลยเป็นผมนะ ผมจะเฝ้าได้อยู่ช่วงนี้แหละครับ แต่ว่าเห็นแล้วราคาเนี่ยมันย่อจากยอดไม่มากไว้แล้วมันก็ พักตัวดี ตั้ง alert ที่นี่เลยครับ ถ้ามันทะลุปั๊บก็ซื้อ หรือบางคนที่ผมเจอนะอย่างเช่นFC ซุปตามนะเขาจะซื้อตั้งแต่ตรงนี้เขาจะเก็บเขาจะดูว่าราคามันมีการสะสมของเจ้ามือเว้ยทรงมันไม่ใช่เลยเนี่ยมีการ reject การลงนะเขาก็จะสะสมไปก่อน แล้วก็ จะซื้อหลายๆไม้ครับจนราคาพุ่งก็ซื้อเพิ่มแล้วก็มีการขายก็ได้เช่นกันนะเป็นสไตล์แต่ละคนที่ทำได้นะ breakout เลยครับก็มีการนั่นแหละครับ จัดระเบียบจัดระบบแล้วก็มีการตั้ง watch list alert นะครับ ส่วนตัว EP นะ episodic pivot นี่ก็เป็นลักษณะของการที่ เขาก็จะมีการตรวจสอบครับหุ้นที่มีเปิด gap นะ มากกว่า 5% นะครับเก็บเข้า backlist เลย แล้วก็ ค้นต่อว่าเอ๊ะมันเปิด gap เพราะอะไรครับเพราะว่าผลประกอบการดีกว่าคาดไหม มี คำแนะนำคาดการรายได้ที่ดีขึ้นหรือเปล่าแล้วก็มีการเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจหรือไม่ แล้วก็มีอะไรถ้าเป็นเกี่ยวกับยาก็มียาใหม่ไหมหรือการอนุมัติ ในอุตสาหกรรมชีวเภสัชหรือเปล่าพวกนี้ก็มีคัดเป็นตัวเร่งเนี่ยตัวเร่งนะครับมันเปิด gap เนี่ยต้องดูว่า เป็น gap เพราะอะไรเป็น gap เพราะว่ามันมีอะไรใหม่หรือเปล่ามีความพิเศษหรือไม่ที่จะดึงดูดให้คนจำนวนมาก โดยเฉพาะ smart money เข้าซื้อ รุมเข้าซื้อเนี่ยวันนี้วิ่งไม่ได้ไกลครับเพราะว่ามันเป็นของดีและมีอนาคตนะ จำเสมอว่าการเทรดนั้นไม่ได้เป็นการเทรดอดีตนะครับ แต่เขาจะเทรดนะครับอนาคต 3 เดือนข้างหน้า 6 เดือนข้างหน้า 9 เดือนข้างหน้าครับ เป็นการเทรดราคาอนาคตนะจำไว้เสมอนะอดีตจบแล้วไม่ใช่ครับแต่ว่า เขาจะดูว่าเอ๊ะตอนเนี้ยมันเปิด gap ไว้แล้วมันมีอะไร catalyze อะไรบ้างแล้วก็จะซื้อ คาดการไปตามนั้นนะฮะ ก็ ถ้าเป็น routine กิจวัตรสัปดาห์คือว่า หุ้นที่ไม่มีศักยภาพก็เอาออกครับโดยเฉพาะหุ้นที่มันนะครับจบรอบนะออกไปครับแล้วก็พยายามศึกษา watch list นะว่าเอ๊ะตอนนี้ อุตสาหกรรมไหนมันมาแล้วก็ sector ไหนที่มันมาแรงบ้างและ sector ที่เขาถือนั่นเป็นยังไง มันแข็งแรงหรือเปล่านะฮะแล้วก็ หุ้นที่เคยอยู่ใน watch list กลับมาดูไหมว่าเป็นยังไงครับมันหลุดมันจบรอบหรือเปล่ายังทำตัวดีก็เป็นการที่จะเรียกว่า เขาใช้หลักการนี้ว่าเหมือนกับ เป็นการรีวิวนะแล้วก็ หมุนหุ้นนะครับ หุ้นที่เคยดีอยู่ก็เอากลับมาเข้าใหม่หุ้นที่แย่ก็ออกไปเงี้ยประมาณเนี้ย เพราะหุ้นเท่าที่สังเกตนะ หุ้นที่มันมีทรงดีๆนะหุ้นที่มันมีโมเมนตัมดีๆมันไม่จบรอบง่ายๆนะ โอเคละมันอาจจะมีการพักตัวพักฐานแรงแต่ว่า ถ้าคุณกลับมาดูใหม่รอบมันก็จะมารอบครับ มันก็จะทำตัวดีกลับมาใหม่ได้ดังนั้นเนี่ย พยายามอย่าทิ้งหุ้นที่คุณเคย take profit หรือหุ้นที่มันมีโมเมนตัมดีโดยเฉพาะหุ้นที่มี volume เข้านะ พยายาม กลับมาดูหลาย ๆ รอบ และคุณจะเห็นตัวเดิมแหละที่มันจะไปต่อได้แรงนะฮะ แล้วก็ routine รายเดือนว่ามีการบันทึกหุ้นน่าสนใจครับ เช่นว่า stock to study นะฮะ watch list นะฮะเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาทำนะ แล้วก็จะมีสถิติของการเทรดปี 2023 ที่เขาไปแข่งนะบอกว่า ความจริงอ่ะคุณมาริออสไม่ได้สนใจ เรื่องราวตัวเลขมากนัก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าตลาดเขาควบคุมไม่ได้ ความเสี่ยงเกิดขึ้นมาต้องจัดการ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ เขาคุมไม่ได้เหมือนกันอ่ะ เพราะว่าตลาดความเสี่ยงมากก็ผลงานก็แย่ ความเสี่ยงน้อยผลงานก็ดี แต่ว่าถึงนั้นก็มีการเก็บเอาไว้เป็นการสะท้อนแค่ภาพรวมนะ ไม่ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างของการเทรดนะครับ การแข่งขันปี 2023 เขามี win rate 32%นะ win rate 32% risk to reward 1 ต่อ 5 ครับ โอ้โห สุดยอดครับ 1 ต่อ 5 นะ บางกรณีคือเฉลี่ยนะ 1.5 แต่ว่า หลายกรณีนั้นเขาได้ถึง 1 ต่อ 10 1 ต่อ 30 ก็มี และบางกรณีนั้นพิเศษมากคือ 1 ต่อ 50 นะ หุ้นปั่น <laughs> หุ้นซิ่งเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าไปไปมาก็เฉลี่ยก็ 1.5 นะ เขาจะเทรดนะจำนวนเทรดที่สร้างกำไรส่วนใหญ่ 10 ถึง 15 เทรดที่สร้างกำไรหลัก ทั้งปี เขาเทรด 500 ครั้งนะครับ จำนวนเทรดที่ได้กำไรก้อนโต 10 ถึง 15 การเทรดนะ เฉลี่ยนะฮะ500 ถ้าเป็น 10%คือ 50 ใช่ไหม ครึ่งหนึ่งเนี่ยโหผมว่านะ ไม่ถึง 1% ก็คือ 5 ใช่ไหม 2%ฮะ 2%ของการเทรดทั้งหมดคือ การเทรดที่ให้กำไรก้อนโตครับเนี่ยแต่ถึงกระนั้นถือว่า 2%ที่ได้ win ที่ได้ big winner จริงๆนะ แต่ถ้าคุณได้ผลตอบแทนนะ แบบสมมาคือ asymmetric return แล้วเนี่ย1ต่อ 10 1ต่อ 30 1ต่อ 50ไม่แหละ แม้จะชนะน้อยแต่ว่ากำไรมูลค่าสูงทำให้ โหเรียกว่าอะไรครับ กำไรส่วนหนึ่งก็ไปเฉลี่ยที่ขาดทุน ก็ทำยังมีเงินเหลืออีกสุดยอดครับนะเนี่ยนี่เป็น ประโยชน์ของการ swing trade ที่เน้นหุ้นที่มีโมเมนตัมสูงนะครับ position sizing ฮะ เขาจะมีโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 13 ถึง 16%ของพอร์ตครับ ประมาณว่า ในพอร์ตจะมีสัก 8 ตัวมาเลยนะ 8 ตัว แต่ว่าถ้าเขาได้หุ้นที่เป็น Big Winner อยู่นะ อาจสูงถึง 30%ครับ เนี่ยเขาเฉลี่ยมาเนี่ย6-7 ตัวครับนะฮะแล้วก็สูงสุด 15 ตัวนะฮะ เขาพยายามเนี่ย ถือหุ้นน้อยๆเพราะว่าลดความผิดพลาดทางอารมณ์ครับ แล้วก็ เป็นการสร้างความมั่นคงทางจิตใจนะเนี่ย Position size นะฮะ เริ่มต้นนะ อยู่ที่ 0.25 ถึง 0.4% นะครับเนี่ย มือใหม่ดูให้ดีนะครับว่าเนี่ย คนที่เขาปั้นพอร์ตตัวระดับ 200% นะฮะไม่ได้ all in ฮะ ไม่ได้ซื้อไม้แรกระดับ 1% นะฮะ เขาซื้อแค่ 0.25 ถึง 0.4% นะน้อยมากแต่ว่านะครับเขาจะมีการ เรียกว่า scale in ฮะ เพิ่ม position size ในผู้ชนะไปเรื่อยครับ ทดสอบน้ำครับพวกเนี้ย มีใน e-book ใครเลือก swing trade นะอ่านได้นะครับ แล้วก็ระบบเนี้ยทำไม เขาจึงเสี่ยงนะจ๊ะว่าออกแบบมาเพื่อรับมือกับความเจ็บปวดเวลาที่คุณต้อง draw down นะฮะแล้วก็ เจอ losing streak ครับ เพราะว่าอะไรครับเนี่ยเขาบอกนะว่า ทำไมเขาจึงเสี่ยงแค่ 0.25 ถึง 0.4 เพราะว่าเนี่ย ถ้าระบบเขามี win rate นะฮะที่ 30%นะ เขามีโอกาสเจอ losing streak 10 ครั้งด้วยกันครับ ถ้าคุณมีโอกาสเจอ losing streak 10 ครั้งนะ คุณจำเป็นต้องนะครับ position size ให้เล็กครับ นี่เป็นเพราะทำไมมือใหม่จำนวนมากเนี่ย พอ position size ใหญ่แล้วก็ด้วยความที่เขาไม่รู้ตัวเลขของตัวเองนะ ว่า win rate เท่าไหร่ไม่รู้ครับ ดังนั้นเนี่ย พอคุณ position size ใหญ่เนี่ยเจอ losing streak ติดต่อกันระดับ 10 ครั้งเนี่ย เละนะฮะ แล้วอะไรครับเขาก็มาโทษการตัดขาดทุนโทษระบบไม่ใช่นะครับ แต่คุณไม่ดูตัวเลขตัวเองว่าคุณเป็นยังไงเนี่ย ผมว่า พยายามยึดเริ่มต้นเนี่ย position size นะ 0.25 ถึง 0.4 ก็พอครับเนี่ยเซียนยังใช้ขนาดนี้นะ คุณเป็นใครนะครับเนี่ย ทำไมจึงใช้ความเสี่ยงต่ำเลย 0.25%ถึง 0.4 ต่อการเทรดหนึ่งครั้ง ไม้แรกในการซื้อนะ เพราะว่าอะไรครับ win rate 30%เนี่ย โอกาสที่จะขาดทุน 10 ครั้งมีถึง อะไรเนี่ยโอ้ใช่ win rate 30 ครั้ง โอกาสจะ losing streak เนี่ย 10 ครั้งมีสูงมากเลยกันไปอย่างนี้นะ แต่ถ้าคุณเสี่ยง 1%ในการเทรดนะ เละเทะครับ เละเทะเลย มีผลต่อจิตใจแน่นอนครับ โดยเฉพาะอะไรครับ ความเหนื่อยล้านะฮะ ความเครียดความกังวลครับ การขาดทุนใหญ่นะส่งผลนะครับ ต่อสภาพจิตใจนะฮะ แล้วก็ ความคิดทำลายตัวเองนะฮะ เนี่ยบทเรียนจากเขาก็เป็นนี่ฮะ วิธีการเขานะเนี่ยฮะกลยุทธ์ที่เขาใช้ผมชอบเนี่ยตัวนี้ EP นะฮะ นะครับเปิด gap ขึ้นไปนะฮะนี่เป็น EP นะเปิด gap เพราะ earning มาฮะ มันจะไปไงครับไปเปิดจุดซื้อมีหลายครั้งครับไม้แรกซื้อไป ไม้สองซื้อเพิ่มเนี่ยวันนี้ฮะ แล้วก็ break out จะเป็นไงฮะอันนี้ก็นี่ EP เหมือนกันฮะเปิด gap แล้วก็ซื้อเมื่อ break out นี้ขึ้นไปแล้วก็แต่ตัวเนี้ย ไม่น่าได้กำไรอะผมดูทรงนะ <laughs> เนี่ย เขามีการแบ่งขายนะครับ แบ่งขายก็จะขายหุ้นบางส่วนครับ ประมาณ 1 ใน 4 ถึง 1 ใน 3 ของตำแหน่งครับ เช่นว่ามีซื้อไป 100 หุ้นจะขายซื้อไปสัก 100 บาท แบ่งขาย 30 บาทเนี่ยเหลืออีก 70 บาทไว้ทนรวยต่อไปครับ แล้วก็ขายเมื่อราคาขยับถึง 2.5 ถึง 3 เท่า นะฮะ ของ ADR นะเขาขายนะครับเขาขาย 1 1 ใน 3 1 ใน 4 นะฮะ แล้วก็ใช้เส้นค่าเฉลี่ยขึ้นที่ 10 ที่ 100 วันนะใช้ EMA เนี่ยใช้ MA แล้วกันนะไม่รู้ SMA หรือ EMA นะผมคิดว่าน่าจะ E แหละ E หรือ S นั่นแหละ ใกล้ๆเคียงกันนะในการที่ ถ้าราคาหุ้นมันหลุด เส้นค่าเฉลี่ย100 วันก็ขายหุ้น ออกนะฮะเนี่ย แล้วก็จะมีการที่เป็น trailing stop ได้เช่นกันนะเนี่ยประมาณนี้นะเนี่ย การขายบางส่วนคือว่า stop loss นะฮะ ขายครึ่งหนึ่งของหุ้นที่เหลือวาง stop loss ที่จุดคุ้มทุนฮะ คือทุกครั้งที่เขาแบ่งขายนะฮะผมเดาอย่างนี้แล้วว่า เขาแบ่งขาย1ใน3เนี่ยเขาจะยก stop loss ไปที่ต้นทุนแล้วเพราะว่าอะไรครับโอ้กำไรเนี่ย ติดเรียกว่ามีติดมือนะฮะ ผมเองเนี่ยระดับ 20% นะผม trailing stop เลยยก stop วางที่ต้นทุนเลย ก็เป็นการป้องกันต้นทุนเอาไว้นะฮะแล้วก็เนี่ย อีกครึ่งหนึ่งก็ โหนะ การตั้ง stop loss สำหรับตำแหน่งที่เหลือนะฮะครึ่งหนึ่งของหุ้นที่เหลือวาง stop loss ไว้ที่จุดคุ้มทุน break even นะครับอีกครึ่งหนึ่ง วาง stop loss ไว้ที่นะฮะ stop loss เดิมซึ่งปกติคือจุดต่ำสุดของวันครับ LOD นะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมไม่เข้าใจนะคืออะไรไม่รู้แล้วก็มีการใช้ trailing stop ตามเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ครับเขาใช้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 10 ถึง 20 วันนะ แล้วแต่ถ้าหุ้นมันซิ่งแรงนะก็ 10 วัน ถ้าหุ้นแบบกลางๆก็ 20 วันฮะเนี่ยก็เป็น stop loss พวกนี้ผมเคยเขียนไว้ในหนังสือที่ชื่อว่าหุ้นซิ่ง swing trade นะลองอ่านได้นะครับ การใช้ margin นะครับ margin เนี่ยเป็นสิ่งที่ ผมขอข้ามไปแล้วกันนะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่ามันมีความเสี่ยงเกินไปสำหรับมือใหม่นะครับ นี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ สุดท้ายก็เป็น key take away นะ เป็นสิ่งที่ข้อคิดนะครับ คุณไม่สามารถจับทุกการเทรดได้ ดังนั้นอย่าคาดหวังว่าคุณต้องมีหุ้นพิจารณาทุกตัวนะ ก็ตัวไหนทันก็เข้า ไม่ทันก็ปล่อยไปนะฮะ แล้วก็ พยายามนะ ที่จะสร้างผลตอบแทนแบบผสมมาครับคืออะไรครับ คือว่า risk 1 reward 5 ครับ risk 1 reward 5 risk 1 reward 10 เนี่ยคือเนี่ยแหละ asymmetric return ครับ ซึ่งเป็นทำให้คนนั้น แม้คุณจะแพ้มากครับ แต่ว่าการมีหุ้นชนะสักตัว 2 ตัวเนี่ยโอ้โหคุ้มค่าติดมือแน่นอนฮะนี่ครับ สุดท้ายครับ เป็นข้อคิดสุดท้ายบอกว่า 1 นะ จงเรียนรู้จากนักเทรดมืออาชีพครับ ค้นหาเทรดที่คุณสามารถเรียนรู้ได้นะ โดยเฉพาะคนที่เขาสำเร็จจริงอย่างผมเองเนี่ยพี่มาร์คเมเนวนี่ ผมตาม Twitter ของคนที่เป็นแชมป์ US Investing Championship ผมตามแล้วก็พยายามแกะ บทความไหนที่เขามีเขียนบทความไหนที่เขาสัมภาษณ์ผมจะตามแกะแล้วเรียนรู้จากเขานี่ครับ ถ้าเราคิดเหมือนเขาได้นะ การเทรดเราก็จะเหมือนเขาแน่นอนครับ พยายามต่อมาครับ อยู่ในสภาพแวดล้อมเป็นบวกครับ คือพยายามอยู่ในท่ามกลางคนคิดบวกนะครับ แล้วก็ พยายามดึงดูดซึมซับ คนที่เขาคิดบวก อย่าอยู่กับคนที่คิดลบ มากเกินไปเพราะว่าทำให้คุณนั้นคิดลบเหมือนเขาแล้วก็ อันตรายมากครับ ความเชี่ยวชาญอย่าเร่งนะครับ อย่า เร่งกระบวนการครับ แต่จงค่อยๆสะสมสะสมไปเรื่อยนะ สุดท้ายคืออย่าลืมใช้ชีวิตครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ พยายามที่จะ ให้กำลังใจอดทนในพัฒนาการเชื่องช้าของตัวเองครับเนี่ยนี่เป็นทั้งหมดที่ ผมว่า ผมได้ไอเดีย ผมสรุปจากบทความนี้แล้วกันนะ ถ้าท่านใดอยากจะให้ผมทำคลิปนี้ต่อไปเรื่อยแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยก็ สามารถ support กันได้นะ ผมมี อีบุ๊กขายที่แอปเมมาเก็ตนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ